ไม่ถ่าย เลือกแบบไหนดี วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยค่ะในเรื่องของระบบขับถ่ายเนี่ยเราควรที่จะดูแลด้วยอะไรซึ่งแน่นอนค่ะแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ดังนั้นค่ะวัตถุประสงค์ในการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายเนี่ยก็คงจะต้องรู้ก่อนว่าว่าแต่ละอย่างเขาเข้าไปทำอะไรในร่างกายของเราเพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องท้องอืดอาหารไม่ย่อยท้องเฟ้อเราอาจจะทานยาถ่ายมะขามแขกทั่วไปซึ่งจริงๆแล้วมะขามแขกเนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรเดี่ยวมีคุณสมบัติในการไปกระตุ้นทำให้ลำไส้มีการบีบตัวได้ดี แต่การทานนานเกินไปค่ะก็จะทำให้ลำไส้ไม่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง ยาทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบันหรือยาแผนไทยสมุนไพรใดๆก็แล้วแต่นะคะเป็นสิ่งที่ส่วนเกินแล้วก็ร่างกายไม่ได้ต้องการ เราจะทานเท่าที่จำเป็นและก็ทานช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็หยุดไม่ควรที่จะทานต่อเนื่องยาวนานใครบางคนมีความรู้สึกว่าถ้าทานยานานเกินไปอาจจะมีปัญหาต่อตับต่อไตถ้าเราไม่ทานยาได้ก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าหากป่วยอาการของโรคเนี่ยมันพัฒนาไปจนกระทั่งจำเป็นที่จะต้องดูแลกันอย่างเข้มงวดยาก็คงเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้ว่าจะทานเมื่อไหร่ทานแค่ไหนทานอย่างไรจึงจะได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เกิดโทษกับร่างกาย ต่อมาคือเรื่องของไฟเบอร์ค่ะ เราทานไฟเบอร์เพื่อที่จะไปช่วยดึงเอาของเสียจากปลายทวารในลำไส้ของเราเนี่ยค่ะให้มันออกมาได้โดยง่าย บางท่านทานไฟเบอร์ได้ผลนะคะก็สามารถขับถ่ายได้ดีแต่บางท่านทานแล้วก็ไม่ถ่าย อาจจะเป็นภาวะของการที่มีกากอาหารล้นเกินอยู่ในลำไส้อยู่แล้วการทานไฟเบอร์มันจึงเป็นการไปทับถมอาการให้เป็นมากขึ้นแต่ถ้าในลำไส้มีกากอาหารน้อยการทานไฟเบอร์ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ควรที่จะใช้อยู่แต่การทานไฟเบอร์เป็นประจำก็ไม่ดีอีกแล้วล่ะค่ะนอกจากไฟเบอร์ที่มีจำหน่ายในท้องตลาดแล้วนะคะโบราณจะใช้วิธีทานน้ำมะขามเปียก รู้จักใช่ไหมคะมะขามที่ใช้ในการปรุงอาหารนี่แหละค่ะเรามะขามเปียกเนี่ย ลวกน้ำร้อนก่อน แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้แล้วก็ขยำเอากากทิ้งเหลือแต่เนื้อของมะขามเขามีคุณสมบัติเป็นกรดนะคะมีรสเปรี้ยวจึงจะทำให้การขับถ่ายเนี่ยสามารถทำงานได้ดี นอกจากนั้นค่ะ คือใช้เม็ดแมงลักเนี่ยค่ะละลายในน้ำจนกระทั่งเขาอุ้มน้ำได้ดีก่อนเราจึงทาน แต่บางคนไม่เข้าใจนะคะบอกว่าจะได้ทานง่ายๆคือชงแป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่ทันจะบานดีก็ทานแล้วก็ทานลงไปเลยซึ่งเราจะกะปริมาณเนี่ยไม่ถูก เพราะว่าเม็ดแมงลักเนี่ยค่ะเวลาเขาบานเนี่ยเขาจะมีพื้นที่กินพื้นที่เยอะ ตัวเม็ดแมงลักเองเนี่ยเขาจะมีความลื่นอยู่ในตัวมันจะเป็นการไปนำพาเอาของเสียที่ตกเนี่ยออกมาได้จะทานสองอย่างควบคู่กันคือใช้น้ำมะขามเปียกกับเม็ดแมงลักทานแยกกันทานเป็นก่อนนอน อันนี้คือปลอดภัยแน่ๆ ถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นการใช้อาหารเป็นยา